สวัสดีครับ ผมชนินทร์นะครับ และนี่คือรายการคืนนี้กินอะไรดี อี พี ที่หนึ่งครับผมตบมือ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผมรายการนี้นะครับเป็นรายการสำหรับคนที่ชอบกินเวลากลางคืนแบบผมนะครับ ซึ่งบางคนกลางคืนก็ไม่รู้จะกินอะไรครับ แล้วผมก็จะมาแนะนำอาหารที่จะกินเวลากลางคืนนะก็ตอนนี้ก็เวลาโอ้ตีหนึ่งสี่สิบกว่าแล้วครับผม นี่ครับ ตีหนึ่งสี่สิบกว่าแล้วครับผมโอเคครับ และเมนูสำหรับวันนี้ก็คือพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งผมไป search Google มาแล้วว่าทำยังไง ก็ของที่ของก็หาง่ายๆได้ที่เซเว่นนะครับผมวัตถุดิบหลักๆก็มีตามนี้ครับหนึ่งไข่ไก่สองครับมาม่าก็หาได้ทั่วไปครับ สามเป็นอะไรนะ ชีสน่าจะ ผมเอ้ยเนยเนยแผ่นหรือชีสแผ่นนะผมจำไม่ได้ อันนี้ก็นมสดทั่วไปและอันนี้ก็มายองเนสนะผม เบคอน แล้วก็ปูอัดครับผม วัตถุดิบก็มีเท่านี้ครับง่ายๆหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปครับผม ก็เดี๋ยวมี insert ดูไป โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันแล้วอย่างแรกครับ ก็ เทไข่ลงไปครับ แล้วก็เอ้ยตอกไข่ลงไป ก็เทนมไปครับ อุ้ยใช้ได้ครับใส่ตามความรู้สึกเลยครับก็ ใส่ประมาณนี้แล้วกันครับ อืม พอเสร็จแล้วก็เจียวครับเจียวเหมือนไข่เจียวเลย ก็เจียวไปเรื่อยๆครับแต่เจียวไม่ต้องเข้มข้นมากครับเพราะเราไม่ได้ทำไข่เจียว เราจะทำพิซซ่าญี่ปุ่นกันครับขั้นตอนต่อไปเลยครับคุณจะคิด แล้วก็ ลวกมาม่าพอลวกมาม่าเสร็จแล้วก็แล้วก็เอาเส้นมาม่าที่ลวกได้ไปผสมกับไข่ ไข่กับนมที่เราตีไว้นะครับ ลวกให้พอได้ที่ก็ใส่ลงไปนะครับ ลงไป ไปไปเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะผม แล้วตั้งกระทะเลยครับ แล้วก็ใส่ถ้าปกติต้องใส่เนยครับแต่ไม่มีเนยก็ใช้น้ำมันก็น่าจะแทนได้เหมือนกัน ใส่พอประมาณครับใส่ลงมา ใช้เส้นมาม่ากับไข่ที่เราคนไว้แล้วก็ใส่ลงไปแล้ว ครับ นี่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 ดูครับ ครับนี่ใส่ลงไปแล้วครับผม หน้าตาก็คล้ายๆไข่เจียวต่อไปก็ ใส่ชีสแผ่นกับเบคอนได้เลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปูอัด เราใส่วัตถุดิบลงไปเลยเราพยายาม ทำให้มันกลมๆให้เหมือนพิซซ่าไว้นะครับ เพื่อความน่ากินนี่ใช้ได้อยู่นะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกของผมเลยนะใส่ไปตามความชอบครับชอบกี่อันก็ใส่ไปเท่านั้นนะครับ ผมใส่สองอันพอแล้วเราก็ใส่เบคอนกันแล้ว
กิน
อุ้ยเกือบเกือบอดกิน ใส่ไปสัก ใส่ตามความชอบนะ อยากใส่กี่อันก็ใส่ แต่ผมจะใส่สักสามอันแล้วกันเพราะมันเต็มแล้ว นี่ เหลือก็เก็บไว้ใช้ข้างหน้าได้ผมจะทำเป็นเส้นๆนะ ต้องเบาไฟนะครับเดี๋ยวไหม้ จะไหม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ ต้องเร่งมือนะครับ
กลิ่นหอมมากเลยครับคุณชาคริตครับ
อุ้ยแต่กลิ่นไหม้เริ่มมาครับต้องรีบลงมือครับ
ผมว่าต้องรีบกลับแล้วนะครับ
ครับ
วับโอ้โห
นะครับนิดหน่อยนิดหน่อย
เป็นไงครับกลิ่นหอมเลยครับคุณชาคริต
<laughs> กลิ่นไหม้
กลิ่นไม่หอมเลยครับ
ครับคนเราต้องผิดพลาดกันได้ โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับไม่ พิซซ่าญี่ปุ่นของเราแต่เหมือนไข่เจียวไหม้ <laughs> โอ้ไม่นิดหน่อยครับไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำเป็นการทำครั้งแรกครับก็อาจจะใส่ซอสพิซซ่าหรือว่าใส่อะไรก็ได้นะครับที่เราชอบแล้วกันผมก็หาได้เท่านี้ครับที่บ้านมีผมลืมซื้อไปเลยครับที่บ้านมีเท่านี้ อืมนี่ ทอยทั่ว พิซซ่าญี่ปุ่น <laughs> นี่ครับมายองเนส อ้าวไม่ออก นี่ยังไม่ได้แกะ
ลืมเปิดฝา
เพิ่งซื้อมาใหม่เลยครับสดๆร้อนๆอันนี้ค่าพิซซ่าก็ซื้อไปประมาณไม่ใช่ค่าพิซซ่าค่าของก็ประมาณสองร้อยบาทครับแต่ซื้อกินก็ร้อยบาทสิบเอ็ดสิบสองโทรไปเลยพิซซ่าฮัทอะไรครับถูกกว่าอร่อยกว่าด้วยอย่ามาทำเองนะครับหรือว่าใครอยากทำก็ลองได้ครับแต่ไปดูช่องอื่นครับตอนนี้ก็ เอาแกะไม่ออกที่วะครับได้แล้วครับมายองเนสของเรา ปั๊บอุ้ยน่ากินอยู่นะ อืม ได้อยู่นะเรามา ลองกินกันดีกว่าครับไปคำแรกนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแบกให้ดูเข้ามาเข้ามา นี่ครับ อืม เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆลองกันที่คำแรกครับผม อืม ไปเลยครับคำแรก
อ
อืม
ืม เป็นไงครับ บอกความรู้สึก
อร่อยครับจะเหมือนไข่เจียวมากกว่า <laughs> ไม่ค่อยเหมือนพิซซ่าหรอกเพราะเราไม่มีเครื่องพิซซ่าครบแล้ว
ต้องใส่ใส่ปูอัดไปอีกเปล่าโรยปูอัดไปอีกดิปูอัดอยู่ไหนวะ
อ๋อปูอัดเหรอ
เออ
เราเพิ่มปูอัดไปครับ นี่จีกจีกเป็นเส้น ปั๊บปั๊บ ไปลองดูครับ คำหนึ่ง อืมรอบนี้รอบนี้รสชีสอร่อยอยู่ครับแพ้ลองมาทำที่บ้านได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปกินต่อให้หมดแล้วครับก็คืนนี้กินอะไรดีจบแล้วครับ อี พี แรก